สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน frontside pop shuvit โอเคครับ ขั้นตอนการ frontside pop shuvit นะครับขั้นแรกเลย แล้วแต่คนนะครับ บางคนนี่วางขาไม่เลยอย่างนี้ แต่ผมวางขาเลยอย่างนี้นิดนึง ซึ่งการ frontside pop shuvit เนี่ยก็คือการ back มาแล้วเอาขาเนี้ยดันไป เราจะทำเป็นจังหวะเดียวนะครับ back มันจะ back นี้เฉียงๆขาหน้านี่มีหน้าที่ยกหลบอย่างเดียว ยกปุ๊บเอาขาหน้ารับนี้ แล้วก็ลงนี้ครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมเตะให้ดูแล้วกัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป frontside pop shuvit แต่ถ้าครั้งหน้ามีท่าอะไรให้สอนหรือว่าอยากให้สอนท่าอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เจอกัน
You sit there.